ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มก็สิพาขึ้นมานำตัวเลขแนวทาง ของปู่หนองหลักนะครับเนาะ ครับ เนี่ยปู่หนองหลักงวดที่ผ่านมานะครับ เลขตีเป็นหกเจ็ดแปดมานำกันเบิดทั้งสามตัว เอฟ ซี แต่ว่าปู่มันจับคู่ให้ก็บ่ถือดอก ครับแต่ว่าเลขเลขวิ่งเป็นเป็นเน้นให้ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเนาะ ศูนย์กับหนึ่ง อันนี้ก็เก้ากับศูนย์นะครับเนาะ นี่ครับ ซีเอาได้แต่ใดไปเบิ่งนำกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับกรารนมัสการ
นะเจริญพรจ้ะ
ครับ
หกห้า
โอ้
เออ
เลขเลขข่อยมันชอบย้อนหลังจังล่ะ
เลขติดเพราะว่าอา
<laughs>
อาจารย์ว่าอยู่ว่าเลขมันมักติดอ่ะ
มักย้อนหลังจังไหนบุญมักสูตรมันไปสูตรบ่ไปหนามันมาแต่ทางหลัง
สูตรถอยหลัง
สูตรถอยหลัง
พี่สุดสูตรถอยหลัง
อืม
สูตรไปหน้าบ้าน
สุด สุดตามหลัง
อ่านี่ก็นี่พอให้งวดกวนหุ่นมันงวดหนึ่งมีหน้ามันมันมันมาถอยหลังมันนี่มันมาถอยหลังเนี่ย
ครับผม
อืม
งวดนี้ก็ระวังไว้เนี่ยมันจะมาถอยมันจะมานำก้นนี่ไง เอาสูตรนำก้นเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ไปหน้า
โอ้ครับ
<laughs>
แต่ว่าหกเจ็ดแปดมันมานำกันหมดเลยเนาะครับเนาะ
เลขพี่น้องยังไงคันนำ
เออ
อ๋อ
กันหมดเออ
อืม
เลขหกเจ็ดแปดมันมานำกันไม่ได้จับคู่ยาก
มันมานำกันหมดจังหวะเลขจังไดมานำกันออดๆจังซั่น
นี่แหละเขาเรียกไอ้น้องมันเป็นสินะ
มานำกันหมดเลย คอยเลย ไหนละคอยเอาไว้ใส่แล้วข้อมูลคอยตะกี้เนี่ยอยู่เล่มไหนล่ะ <laughs> เคยซ้ำมันละสองหลายงวดอ่ะ เลขติด ติดบนก็คือเก่า เลขบน เลขบนติดบน เลขติดบน เขียนติดบนก็พอ ติดบน อันนี้ติดบน
เยี่ยมมานำกันเด้อบัดนี้อาจารย์
สมมติว่าครับ
แปด
ศูนย์
เก้าศูนย์
วิ่งแปด
แปด อืม
แปดเก้าศูนย์เอาตัวตัวประกบ ตัวประกบหมดก่อน ลืม ตัวประกบ
หกเจ็ดแปด
ตัวประกบ ติดล่าง
ข้างบนนั้นวิ่งแปดบ่ครับผม
อืม งวดก่อนวิ่งหกเลยงวดก่อนชนหก
ครับงวดก่อนวิ่งหก
งวดก่อนชนหกวันนี้ชนแปด <coughs> วันนี้ชนแปด ติดล่าง ล่างนี่ ใกล้เคียงเก่าเลยล่าง
ครับ
มันได้ตัวเก่า เลขล่างตัวเก่าไหม
เลขตัวเก่าที่อาจารย์
เลขล่างติด
สองกับสามที่อาจารย์
อืม ตัวประกบ
อืม เก้าศูนย์สาม
อืม มีเก้า มีศูนย์ มีสาม มีสาม ใช่บ่ล่ะ
สองกับสาม
อืม
เอาไปจับใส่เก้าศูนย์สามบ่
อืม
อืม
เขียนผิดตัวนะ <laughs> เขียนผิดเขียนใหม่เลยตัว เก้าสองเก้าสาม
ว่านั่นสองสูตรสามส้นแมันบ่ครับ
หืม
สองสูตรนั่นสามส้นแมันบ่ครับ
เอาเขียนบ่ค่อยงงดอก <laughs> เก้าสองเอาเขียนดูเขียนตัวที่สองดู
เอาตัวนี้เก้าสอง
นะฮะ
ศูนย์สอง
เลขหกตัว
มันต้องสองศูนย์เนาะอาจารย์เนาะเอาเขาก็ใส่บัดนี้ก็เอาสามมันบ่
อืม อืม
รักสาม สามเก้า สามศูนย์ สามสาม นี่ถึงแล้ว นี่ถึงแล้วนี่ก็ถึงแล้วครบแล้ว
จะทิ้งตัวเก่า
อืม
อย่าทิ้งตัวเก่า
บ่บ่บ่แน่แล้ว เอาเอาผมก็สิเขียนผิดอีกแล้วตัวนี้
สามศูนย์สองเทีย
อืมสามศูนย์สองเทื่อ
อืม อืม
มันต้องสามสามส่วนตัวตัวนี้
อืม
เอา ที่ตาอาจารย์
แต่ล่างมันก็ยังติดศูนย์คือเก่าเลย
เออติดศูนย์อีกที
เมื่อก่อนมันหกกับหนึ่ง เลขบนก็ย่านในช่วงนี้ เมื่อก่อนมันมาเก่ากับหก เลขบน เมื่อก่อนมาเก่ากับหกนะ สูตรง่ายๆ
อืม
ติดตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้าจับใส่กัน นี่ก็สักครั้งนะ
แล้วก็หกแปดมั้ง อืม
เก้าหางเนาะ
ครับ
หนึ่งหก
หกแปด
แปด อันนี้
เจ็ดแปด
ฮะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แปดแปด
แปดแปด
หกเก้า
เก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้า
หกศูนย์
ศูนย์
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับ มันจะเป็นเลขเก้าหางอาจารย์
อืม
แม่นครับ
เดี๋ยวตัวเน้น
เออเอาตัวเน้น
ตัวเน้นคือเน้นตัวนี้
เก้าแปดนี่ติ
แปดแปดเก้า
อ๋อ
อืม
วิ่งให้วิ่งแปดมันมาครับ
วิ่งแปด
วิ่งแปด
อืม
วิ่งแปดขึ้นเนี่ยจับคู่ขึ้นเน้นแปดเก้า
อืม
เด็กล่างเน้น
เอาเลขล่างอาจารย์เน้นในตัวใดครับ
เด็กล่างเน้นตัวนี้
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
มันล่างเด็กล่างติดศูนย์
ครับ
นี่ตัวตัวที่เด็กตัวเด็กคู่เดียวที่มันเคยมา
อืม
มันมาศูนย์ศูนย์ ฐานมาศูนย์ศูนย์ถ้ามันกลับมันก็เป็นศูนย์สอง
อืม
เลขตัวนี้ ชุดนี้มันมา มาตัวงวดก่อนมาหกหนึ่ง วันนี้มาศูนย์ศูนย์
ครับ
ไอ้ศูนย์เนี่ย
บ่แต่ว่าศูนย์มาแห้งบ่นั่น
อืม
อืม
มาศูนย์ศูนย์วันก่อนมัน มันได้หกกับหนึ่ง สูตรนี้ วันนี้ได้ วันนี้มาตัดเลขดับเล่นได้บ่เนี่ย
เอาเลขดับมีอยู่ติ
<laughs> นี่งวดก่อนมาตัดดับหมดเลขดับ
บ่โอ้ บัดนี้อาจารย์ยังเอามาตัดได้หนีเลยแม่นบ่ครับ
เอาเลขดับ
ตัดนี่เลยละ
โอ้เอาเอาชี้เบิ่งนะครับเด้อบัดนี้
เออ
เรื่องเลขดับ
ผมจะเอาเลขตัด
บ่ เดี๋ยวไปเชื่ออะไรเลขดับมันออกได้
อืม
เลขกองฉลากบ่มีดับ
มีแต่เลขล็อก
<laughs> มีแต่เลขล็อก เลขกองฉลากมันบ่มีดับ
โอ้ดับ
เดี๋ยวเชื่ออะไรแล้วเฮ็ดตามสูตรซื่อๆ
ครับเฮ็ดเป็นแนวทางเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
เออ
โอ้อันนี้เลขดับ
อืม เดี๋ยวตัวนี้มาได้
เจ็ดหก
ชุดชุดนี้ชอบมา
แปดห้า
เออ
เก้าเก้าสี่ศูนย์สามหนึ่งสองคือดับ
ก็มีศูนย์ ศูนย์สามนี่ ตัด
ศูนย์สามดับ
อืม
ศูนย์สามดับ
เก้าเก้าสี่บ่มีเนาะ
เก้าสี่กับตัวนี้กันเนี่ย
อืมบ่เลขดับของอาจารย์
อืม แปดห้าบ่มี มีเจ็ดหก
เจ็ดหกก็บ่มี
เจ็ดหก เก้าสี่แปดห้าตัวหนึ่งตัดเลนอะไรตัว
อืม
เลขดับ สามเก้า เดือนหลายแถวบ่มีดับเลยตัวนี้ไหม งวดนี้บ่มีเลขดับเลย
เออมีตัวเดียวสามศูนย์
เก้าสามนี่ก็ดับ
เก้าสามกระดับ
อืม
ชุดนี้ดับด่างดับบนเลย
โอ้ดับแผงหลัง
โอ้ดับล่างดับบน
ตัวนี้ลังเทือดับบนนี่ตัวนี้เป็นดับบนลังเทือลงล่างนี่ตัว
อืมดับล่างดับบน
นี่ชุดนี้จะเป็นดับบน ลังเทือออกล่าง
ครับ
มีชุดเดียวเนี่ยดับบน
อืมครับดับอันนี้ดับบนป่ะครับนี่
เออ <laughs> นี่ชุดนี้ดับบนเนี่ย
โอ้ครับ โอ้ดับบน
อืม
ดับบนลังเทือออกล่าง
แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะเลขดับบนนะครับ
อืม
อืม
เด้อ
อืม
เลขดับบนของอาจารย์
เบิ่งนั่นละ
อันนี้ดับล่างป่ะครับอันนี้
ตัวนี้บนล่างเลยชุดนี้ชุดนี้
เลขเลขดับบน มีเจ็ดหกแปดห้าเก้าสี่ศูนย์สามหนึ่งสองนะครับเนาะ
เลข บ่ติดดับเลยหมดนี่
อืม
นี่ชุดนี้บ่ติดดับเลย
ครับ เลขเก้าหางนี่เลขบนนี่ตรงๆเลยบ่ครับอาจารย์
ตรงตรง
เออ
ตรงๆไม่ต้องกลับมาครับ
บ่ต้องกลับ
อืม
เลขล่างคือกันบ่ครับอาจารย์
อืม
อืม
อันสูตรดับบนของอาจารย์ว่าตรงเล่นมาครับนี่
บ่
บ่ตรง
ว่าตรงเลย
อืม
บ่ตรงสักชุดเลย
ว่าตรงจักตัว สูตรดับบนว่าตรงจักตัวเลย
เอาครับบัดนี้พ่อแต้มก็มาสรุปเลขปู่หนองหลักเนาะครับเนาะ ปู่หนองหลัก แปดเก้าศูนย์หกเจ็ดแปด วิ่งแปดเนาะครับเนาะ
ศูนย์สอง
มีเลขเก้าคู่หกแปด หกเก้าหกศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์เนาะแต่ว่าอาจารย์มันตัดให้ สามตัวนะครับเนาะ สองเออสามตัวไม่เจ็ดแปดหกเก้าหกศูนย์มันตัดเนาะครับเนาะ ครับเลขล่างครับ เลขล่างเหลือเก้าสอง สามสองสามสามสองตัวนะครับเนาะส่วน อาจารย์เพิ่นตัดนั่นเนาะครับเนาะ ครับเพิ่นก็เด่น เด่นเก้านะครับเนาะเลขล่าง นะครับเนาะ ตัวเด่นเพิ่นก็เก้าสอง นะครับสิบสี่ บนเพิ่นก็เน้นให้แปดเก้า เอาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เอฟ ซี ครับเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่านนะครับเนาะ เอาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมไปเด้อครับ เอฟ ซี อืม ครับสุดท้ายนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้นะครับเนาะ ครับขอกราบสวัสดีครับ